เรามา มีกี่ perk วะเนี่ย10 perk ผมมี10 perk ทุกคน ทำไมหลอดมันเด้งขึ้นขนาดนั้นน่ะ เกินไปว่ะผมว่ามันเกินไปว่ะ เกินไปว่ะ ไม่เซอร์ครับเซอร์ที่มันเด้งขึ้นเมื่อกี้คือเซอร์ คือหลอดผมนั่งปั่นกับเพื่อนหลอดแม่งเด้งปุ๊บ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 เลยอ่ะ เดี๋ยวผมลองไปปั่นกับเพื่อนดู จะหมด ขอบคุณครับสำหรับใครเดือนที่2ขอบคุณมากนะครับในกำลังนานนะครับเอา แย่ละ เฮ้ย What เฮ้ยทำไมเพื่อนวิ่งไวอะ ทำไมเพื่อนวิ่งไวๆวะ มีไลท์เหรอ เพื่อนน่าจะโดดแล้วมีไลท์เปลืองแรง รอบที่เล็กที่สุดในเกมด้วยบายเอ้ย โอ้ยผมมีกี่ perk วะเนี่ยทุกคน เฮ้ย ไอ้ไม้แบบนี้ผมใช้ไปแล้วไม่ใช่หรอ เอ้า แล้วผมกรีดได้ไงอะ เฮียทำไมดูชื่อไม่ได้วะ เฮ้ย ทำไมถึงที่หลุดอ่ะ อะไรวะเนี่ยไม่ได้มาเล่นหลายวันกลับมาเจออะไรวะเนี่ย ไม้แผ่นนี้ผมเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอใช่ไหม เนี่ยไม้แผ่นเนี้ยผมเป็นคนเล่นไปแล้วผมวิ่งฉีกไปอ่ะ แล้วมัน เดี๋ยวดูนี่มีใครมียกไม้ปะ ผมขอไปออกไปดูดีกว่า ดูเล่น โอ้โหชัวร์เลยไอ้เหี้ยเราเจอโปร คือเราเล่นกับมันเสร็จปุ๊บมันจะเด้งออก report มันไม่ได้ ไอ้เฟิงหมิงอะชัวร์เมื่อกี้เรากดเข้าไปดูรายชื่อมันไม่ได้อะ ไอ้เฟิงหมิงอะโปรไม้แผ่นนั้นเราเล่นไปแล้วแล้วมันยกขึ้นมาได้ไงแล้ว perk อย่างอื่นเยอะแยะเลย แล้วจะ report มันยังไงอย่างเงี้ย ผมทำแม่งตั้งแต่มันเอาด่านนี้มาตลอดแล้วโทเทมทุกจุดมันรู้หมดมันเป็นคนเอาบูนอะไปติดโทเทมนะโทเทมไฟอะ อะไรวะเนี่ย มันทำให้เราเกม crash เวลาเล่นกับมันเสร็จปุ๊บพอจบเกมปุ๊บมันเด้งออกเลยแล้วเราต้องเข้าเกมใหม่ ลบแล้วโหลดใหม่ไม่เกี่ยวกับลบแล้วโหลดใหม่ดิ มัน hack ไงมันโปรมันไม่เกี่ยวกับลบแล้วลงโหลดใหม่อะไรไม่เกี่ยวนะ อันนี้เหมือนระบบแบบการ report อะเล่นเสร็จปุ๊บ เกมเด้งเลย ผมทำแม่งตั้งแต่มันนั่งปั่นกับผมแล้วที่ผมถามว่าทำไมมันปั่นเร็วจังอะ นั่นแหละ แล้วมันรู้โทเทมแทบทุกจุดเลย ไม่ใช่จ้ะเข้าใจถ้ามันกด300แต่หลอดเด้งมันอะเดี๋ยวดู ที่เรางงที่เราแบบว่าเราสงสัยคือหลอดเด้งมันเด้งผิดปกติต่อให้กด300ก็เถอะ ดู ดูนะ ดูนี่ดูดิดูดิดู เนี่ยแล้ว perk เต็มไปหมดเลยเนี่ย ดูหลอดเด้งนะ ดูดิ นี่ แบงค์ไป search ชื่อให้หน่อยดูหน่อยดิ ชื่อเนี้ย EMPTY อ่ะ โอ้โหบานเลยไอ้แล้วเราเข้าไปดูรายชื่อมันไม่ได้อ่ะ นี่ป่ะ โอ้โห แล้วคือเราเข้าไปดูชื่อมันไม่ได้อ่ะเรา report มันไม่ได้เล่นกับมันเสร็จปุ๊บมันก็เด้งเลยอ่ะ โหอย่างนี้โคตรยากเลยทุกคน report มันไม่ได้หรอ ดูดิดูดิดู ผมสงสัยมาตั้งแต่เกมที่แล้วที่เจอแล้ว เป็นตัวเนี้ย เดี๋ยวลองเข้าเกมดูก่อนแล้วเดี๋ยวลองกด Shift Tab ดูเดี๋ยวลองเข้าเกมก่อน